อะไรจะไม่เป็นไรไหนๆก็มา
อย่าให้เสียเที่ยว
เป็นแฟนกับเขาเลยเหรอ
ไม่มีใครมาเลย
ออกมาซ้อม
ฉันยังจำถุงแดงได้อยู่
อันนี้ก็หา
น้องเอ็มจีกันเลยนะ
ต้อยก็เดินตามต้อยก็ต้อยต้อยนะ
หนาว
ปันกับน้องตีกัน
มันโคตรสวดมนต์ให้เข้ากับน้องสรพัญญา
แฟนแล้ว
เดี๋ยวเอาแล้วโดนใส่
อะไร
ปัน
อยากเล่นเหรอ
คนเดียว
มาเดี๋ยวสอนให้
ต้องพูด
อย่านะเตยโชว์ละ
ฟังได้คนเดียวเอาไว้
นี่คอร์ดที่ง่ายที่สุดนะคอร์ด E minor 7 จับที่ fret 1สาย5ก็ลองดีดดู
เอมิโนเซเว่น
ลองไหม
เซเว่นอีเลฟเว่น
อันไหนนะ
สายสายห้า
นี่จับตัวนี้
มณฑลเนี่ย
อ่ะลองดู
ผมว่า
บอดจับดีๆสิอย่างนี้แล้วก็ลองดีดดู
ต้องไปไก่เขานะ
นิ้ว
เอาไหม
นิ้วก็เจ็บมาทันที
ใช้แรงในการกด
เนี่ย
ไม่บอดแล้ว
เนี่ยอยู่บ้านปอกมะพร้าวเป็นอยู่บ้าน
เบาหวานขึ้นตา
เอาอีกรอบนึง
เรียกว่าปอกมะพร้าวเลย
จับตรงนี้
มันก็แบบมีกำลังใจที่จะเล่น
สอนกีตาร์
กดสายกีตาร์นะ
เป่าหน่อยเป่าหน่อย
แบบบัตเตอร์ไว้
หายเป่าเพียงหายขึ้นมาเลยมา
พวกเราก็อิจฉาเก่ง
ใช่แล้ว
แล้วนั่งคว่ำปากกันตลอดทั้งเรื่อง
ต้องมาแล้วแหละเพื่อนแบบ
เพื่อน
นี่เด็กมันหวานนะพี่คิวแม่งเป็นประกาย
มา
บอกพวกมึงรู้ป่าวะ
หนึ่ง
เฮ้ยไม่แบบได้เฮ้ยไม่ต้อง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 
ดูหน้าหนู
รอพวกมึงอยู่เนี่ยมึงมานี่เลยซ้อมได้ละ
คนหลังสุดน่ะของก่อนที่ตอนนี้อยู่เป็นของฉัน
ทำไมอ่ะไม่แก
ถามมาได้
อยากรู้ว่าปันมาทำไมอันเนี้ยเขามาเป็นกำลังใจแล้วปันอ่ะคือมาเป็นเพื่อน
ตอนนี้พี่คิวเหนื่อยไหม
แต่เป็นเจ้า
เนี่ย พักก่อนนะ
เหมือนมีสองคน
ดูหน้าเพื่อนก่อน
แฟนกันแล้ว
อะไรมึงเหอะมึงอะมารอตั้งนานเบื่อไหม
เลิฟอีก
เศร้าแบบ
เ
นี่พวกมึงสองคนยังไงมีอะไรที่ลืมบอกพวกกูไหม พวกมึงสองคนรู้แล้ว วันนี้มึงไปไหนวะ ไปต่อบ้านดีกว่าไปเฮ้ยดีเหมือนกันนะก็ไม่ได้ตีมานานแล้วอ่ะ พูดถูก
ให้พูดทีไม่ได้ตีมานาน
ไปดีกว่าเฮ้ยเอาเพื่อน
จริงยิ่งไปบ้านทีมอ่ะยิ่งหนีไม่พ้น
ไหน
เออยังไง
นี่คือ moment ของเชนปันเหรอ
หมดแล้วค่ะ
มีแค่นี้แล้ว
เรามาเจอ
เด็กมาช่วยอาเก็บร้านหน่อยตอนนี้
มากินข้าวฟรีครับ โอ้โห นี่พวกกูไม่มาบ้านแป๊บเดียวนี่ พาเข้าไปอยู่บ้านแล้วเหรอวะ
มันก็มาช่วยงานเฉยๆพวกมึงก็นะ เฮ้ย
ชอบ
ตกลงมึงแค่มาช่วยเหรอวะ
กูมาช่วยมันนั่นแหละคุยเขาลูกค้าเยอะไง
เลยมิกอะ ไม่รู้มันไปไหนวะ แล้วนี่เชียร์ภูมิจีบพิมพ์ติดหรือยังเนี่ย
โอ้ยว่าติดจะบอกชอบมั้ง
ไม่ต้องเอาเรื่องกูดีกว่า มึงสองคนอะยังไงฮะ แปลกๆกันนั่นอะ
ยังไง
จับมือ
ตั้งแต่ห้องดนตรีแล้วงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกัน
เอามึงมาถ้ากูจะอยากจับมือแฟนกูมันผิดตรงไหน
ก็คือแบบ
แฟนแล้วเหรอเมื่อไหร่วะยังไงได้ไงใครของใครอ่ะ ชี้บอกกูเลยอ่ะไอ้ชี้ย
ขาดแทนนะ
โอ้โห มึงไม่คิดบอกพวกกูหน่อยเลยนะ
แล้วนี่เขาเรียกว่าอะไรนะโอน
ก็นี่ไงก็เนี่ยมึงก็รู้แล้วเนี่ยทำไมมึงบอกด้วย โอ้ยไม่รู้แหละยังไงก็ตามอ่ะคิวปิดแบบกูอ่ะประสบความสำเร็จแล้วเว้ยฉลองกัน แล้ว คิวปิดนี่ตัวเองได้ปะ
อุ้ย
ถ้าได้จะฝากอีกหน่อย
โอ้ย
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
เข้าใจ
พูดไป
มา
มาจ้าเลย
โอ้โหพวกมึง
มาครบจริง
แทนฟ้างผมจะมากันมึงรู้ไหมว่ามึงไม่ใช่คู่รักคู่เดียวในกลุ่มนะเว้ย
เกาะ
ไงวะ
มาแต่ไกล
ก็คุยเราเชียร์แฟนนะเว้ย
เฮ้ยจริงป่ะ มันอยู่ไหนอ่ะอ้าวมาดีเลยมานี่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 พวกมึงสองคนอ่ะคบกันแล้วเหรอ ฮะ
ดูไม่ออกมั้ง
สักทีนะมึงอ่ะเอากูเหนื่อยนะ
เป็นคู่รักคู่ใหม่เลยเว้ย เว้ยเว้ยเว้ยไม่ได้เวอร์นะเว้ยพูดตรงไหนแค่ไหนว่ามึงจะไม่คบกัน
เออจริง
ไม่ต้องพูดเลยพูดถ่ายทั้งหมด
ก็
โอ้อะไรวะ
จริงแล้วบทหนักสุด
หมดแก้วเลย ใช้ได้เหมือนกันนี่หว่าน้องกู ดีใจด้วยนะเว้ย เต้ยแค่ตามรอยเพียงพลาดแบบ
เออ
ไปไหนหรอ
ไปสหกรณ์ไปด้วยกันปะ
ไปไปด้วย
ไป
ให้ฉันกินเนี่ย
อ้าว
อ้าว
เค
เด็กน้อยมาก
เอ้า นี่
เอ้าคือทำอะไรอ่ะ
มาซื้อของอ่ะมา
เหมือนกันพอดีพวกกูต้องซื้อของทำงานแก้วอ่ะ
อ๋อ งานที่คณะพวกมึงจัดปะ
จริงๆเราถ้าว่างแวะไปก็ได้นะพวกกูทำวาดภาพเหมือน
แล้วถ้ากูไปอ่ะ
เต้ย
มันจะเปิดโอกาสให้กูปะ
โอ้ย
คือ
ล้อเล่น ไว้เดี๋ยวกูแวะไปแล้วกันกูมีงานต้องทำที่คณะต่ออะไว้เจอกันนะ
งั้นเดี๋ยวไปเจอกันซื้อของก่อน
คือเหมือนแบบหยอดหยอดมาแล้วนิดอะ
เผื่อ
เออ
แต่ก็รู้กันตกเขาตกลงกันแล้ว
ฉันก็ไปออกค่ายด้วยกันมา
พี่ชิวเมื่อกี้ ได้ยินไหมได้ยินไหมฮะ
ไม่ได้การแล้วทีเนี้ย ต้องให้เฮียภูมิทำอะไรสักอย่างแล้ว
เอ้าพี่ชิวเฮ้ย
อะไรลูก
น้องรักเฮียภูมิเพราะว่าเนาะ
เขาโอเคกันแล้ว
เฮ้ย พี่คิว เต้ยแอบกินอ่ะ
เอาดิ พี่มึงเอาปะ ไม่เอา
ขอบคุณครับแฟนเต้ยนี่น่ารักที่สุด
ไปกินกูมั้ง ไปกลับมา
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ชิว
ก็คือจ่ายตังค์ให้เต้ยนะไม่
เต้ยลืมว่ามีธุระ
จะไปหาเฮียภูมิแน่ แน่นอนเลย
ผมจะข่าวรอให้กู
จะมีตัวไป
เอาไปบอกเฮียภูมิว่า
มา
พวกเรานะที่วุ่นวายอะวุ่นวายกับชีวิตเขาเหลือเกิน
เออกูถามอะไรหน่อยดิ
ว่า
มึงกับไอ้คลื่นยังไงวะ
ก็เพื่อนอะ คือ
แรงก็
มันสารภาพมันชอบกูอะ แต่กูปฏิเสธไปแล้วจากนั้นก็เป็นเพื่อนกัน อย่างนั้นก็
แต่ว่าป่านเนี่ย ไอ้เต้ยอ่ะมันจะได้ไปมึงหมดแหละ
อะไรนะ
เดี๋ยว มึงคุยกับกูก่อน
เฮียภูมิ
มาละ fake news
เฮียภูมิ
เฮ้ยเอ้ย
เต้ยทำอะไรที่นี่ รู้ไหมที่เต้ยเจออะไรมา
เจอผีเหรอผีผู้ชาย
โอ้ยผีอะไรนี้นี่แสงที่นี้มากเนี่ย อยากนะตอนนี้มันแสงว่าเต้ยเจอผีไงถามอะไรไม่ฉลาดเลย
โอ้ย หน้าตาตื่น กูนึกว่ามึงเจอผีเลยดิ
โอ้ยผีอะไรเล่า
จบใจนะเราเนี่ย
เต้ยเล่าให้ฟังแหละคือเมื่อกี้เต้ยไปซื้อของที่คิวแล้วให้พีมารู้ไหมเต้ยเจอใคร
ผีไหมเนี่ย
ผีเจอขึ้น
เออ
แต่รู้ไหม เหมือนเฮียขึ้นกับพีเนี่ยน่าจะมี something เลยนะเต้ย
เอา fake news
เฮียขึ้นกำลังจีบพีอยู่แน่
เขาไม่เรียก
เฮียภูมิที่ทำแพ้แล้วไม่งั้นโดนขึ้นตัดหน้าไปเต้ยรู้ด้วยนะ
น่าจะอยู่ด้วยทรงแล้วอะ
ของแฟนเรียกไม่ได้นะ
มองอะไร
หาอะไร
เป็นอะไรของมึงเนี่ย เดินไปเดินมาอยู่ได้
ก็เปล่านี่พอดีว่าเต้ยว่างอะ ก็เลยมาอยู่ด้วย พี่คิวกับเฮพีทำงานไม่มีแล้ว
แล้วยังไงคิวสรุปคืนนี้มึงซ้อมไหมเนี่ยมีแต่ก็ทำงานอยู่ละยังไงแต่ถ้าบอกว่ามึงจะทิ้งคนคนเดียวหรอ
คนเดียวแหละมึงเพื่อนในคณะไม่เยอะเลย
สบาย
เอาละบอกละสืบข่าวสืบข่าว
มึงกับเต้ยไปข้างห้องกันปะเต้ยไปอยู่ที่เพื่อนหน่อยดิ
เต้ย เต้ย
อะไรที่เปล่าไม่มีอะไรที่เป็นไร
ลงเวอร์
ไม่ได้นอกใจเพื่อนกูใช่ไหม
เฮ้ย
เออเจอพี่ แล้วเรียกเต้ยไงเหรอ
ไม่มีอะไรเว้ยถามว่ามึงไปห้องซ้อมมันเปล่าไม่ไปอยู่นี่เป็นเพื่อนหน่อย
ไป
เต้ยไม่ไปนะสิถ้าเต้ยไม่ไปเนี่ยพี่คิวไม่มีคนไงใช่ไหมคิว
เออเจ้อเจ้อ หน้า
งั้นเย็นนี้นะ
กูจะอยู่คนเดียว
ใช่ไหมคิว
ว่ากู